มนกฮูกมอนสวยๆมาแล้วจ้า
การขยายพันธุ์แมมนกฮูกมอนแบบง่ายสุดๆ
เนี่ยมันจะเป็นแมมนกฮูกที่เราแบบตัดกอ จะสังเกตว่าแบบเวลาเราตัดยอดไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีหน่อเล็กๆที่ออกมาแบบนี้ ซึ่งเวลาหน่อโตมันก็จะเป็นกอใหญ่ แล้วก็ตัวถ้าสมมติว่าเป็นกอไหนที่มันไม่สวยอะ่ะ พอหน่อมันใหญ่แล้วเราสามารถตัดหน่อแบบนี้ไปชำได้อีก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งค่ะ แมมนกฮูกมอนค่ะ เมื่อกี้ที่ปาให้ดูไปโตมา ถ้าเราตัดแล้วมันได้กอสวยมันก็จะเป็นพุ่มประมาณนี้ค่ะ ซึ่งแบบนี้คนก็จะนิยมกันมากค่ะ เพราะว่าพุ่มค่อนข้างแน่น แต่ก็จะมีบางคนค่ะที่เขาจะชอบพุ่มแบบเป็นกอแปลกๆอย่างนี้ ถามว่าจะสามารถโตหรือว่าแยกหัวได้ไหมก็สามารถแยกได้ค่ะ กอเนี้ยที่ตัดมาแล้วเนี่ยมันได้หน่อน้อยใช่ไหมมันไม่ค่อยงอกหน่อเป็นพุ่มอย่างเงี้ย อันเนี้ยคนก็จะไม่ค่อยชอบ ทีนี้ว่าเวลาเราขยายเราก็จะสามารถตัด แบบนี้ได้เลยค่ะ ตัดอย่างนี้เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ นี่ก็คือที่ชำนกฮูกมอนหนึ่งหน่อนะ แล้วมันก็จะแตกตาแบบนี้ คือมันแตกตาได้เหมือนนกฮูกปกติเลยนะคะ บางคนก็คิดว่ามันจะไม่แตกแต่จริงๆแล้วเขาแตกค่ะ มันคือหลายคนแบบไม่เข้าใจเนอะ มันสามารถติดดอก ออกฝักได้เหมือนนกฮูกตัวปกติที่เพาะเมล็ดมาเลยค่ะ อัตราการโตเนี่ยแปลว่าไม่ต่างกันนะ แต่เราจะประหยัดเวลาตรงที่เราไม่ต้องเพาะเมล็ดขึ้นมาค่ะ เวลาเราตัดนะคะ ถามว่าจำเป็นต้องงดน้ำไหม จริงๆไม่ต้องงดน้ำก็ได้ แต่ว่าขอให้ต้นแห้งนะคะ เราจะตัดแบบประมาณนี้ อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะทำการสาธิตนะคะ มีดคัตเตอร์ขอให้มีความคมแล้วก็สะอาด ตัดทีเดียวให้ขาดแบบนี้เลยนะคะ ตัวยางสีขาวๆอย่างเงี้ยปล่อยไว้เดี๋ยวเขาจะแห้งเองนะ อันนี้ก็คือเราสามารถตัดได้เลย แล้วพอปล่อยแห้งสักนิดนึง หรือว่าบางบ้านอาจจะปล่อยให้รากออกแล้วก็เอาไปจุกกับดินได้ค่ะ หรือว่าจะตัดแบบไม่ต้องแบบลึกมากก็ได้นะ ตื้นหน่อยก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายนะสำหรับตัวนกฮูกนะคะ หรือว่าบ้านไหนที่เราเลี้ยงแมมนกฮูกแล้วเนี่ย ลักษณะต้นอาจจะยืดเพราะว่าแสงน้อยหรือว่าแดดน้อยอย่างเงี้ยค่ะ วิธีนี้ก็สามารถเป็นการแก้ปัญหาในกรณีที่ต้นเขายืดได้เหมือนกันนะคะ โอเค มาถึงส่วนนี้เราตัดเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนนี้เราจะไปวางไว้ งดน้ำก่อน วางไว้ให้แผลแห้งแล้วก็เอาออกแดดได้ปกตินะคะ ส่วนหัวเราแบบนี้ บางบ้านอาจจะวางไว้แบบนี้ก่อนก็ได้สักวันหนึ่ง รอให้ยางเขาแห้งก่อน ก็คือยางไอตัวขาวๆแบบนี้มันแห้งก่อนเนอะ แล้วค่อยคว่ำนะคะ หรือว่าถ้าใครมีถาดหลุมอะค่ะ เราวางคว่ำในถาดหลุมแบบนี้ได้เลย สาธิต อย่างนี้ ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เอาออกกลางแดดได้เลยค่ะ จากนั้นก็สามารถนำมาลงดินแบบนี้ได้เลยค่ะ แนะนำเป็นกระถางไซส์2นิ้วหรือกระถางพอดีต้นหน่อยนะคะ
ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากทำได้ง่ายๆ
สามารถนำไป adapt ใช้ได้กับหลายสายพันธุ์ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ